หยิบใส่ถุงแล้วก็ลืมถามราคานะคะ ก็เลยต้องซื้อนะคะ ข้างล่างเนี่ยลงข้างล่างนี่ ดาชพูมาเดสวัสดีค่ะ วันนี้มาในชุดดำนะคะ แล้วก็มาของกินมาในสีม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวแรมฟืนนะคะ ทุกคนจะเป็นสีม่วงเนาะ ปกติก็คือจะมีสีขาวใช่ไหม แต่ว่านี่คือสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีอีกสีนึงก็คือสีเหลืองนะคะ จะมีสีขาว สีม่วง สีเหลืองอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมี อ่า มันก็มีทุกสีแหละถ้าเราทำแบบเอ่อขึ้นมานะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือจะมีสีขาวแล้วก็ สีเหลืองนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยสีม่วงนะคะ วันนี้นะคะ มากินกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้นะคะ อืม อืม ก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่าเติม น้ำพริกตาแดงลงไปนิดนึงนะคะ ซื้อเมื่อวานก่อนนะคะ กระปุกละยี่สิบบาทนะคะรวยเหรอ เพราะว่ากิน ของแพงเนาะ ไม่ได้รวยนะทุกคนนะ พอดีว่าหยิบมาเนาะ หยิบใส่ถุงแล้วก็ลืมถามราคานะคะ ก็เลยต้องซื้อนะคะ นี่ใส่ลงไปนิดนึงนะ อันนี้ไม่รู้ว่า คนอื่นกินหรือเปล่านะ แต่ว่าลุงใส่เข้าไปนิดนึง อืม เพื่อเพื่อให้ใส่เพื่อให้อะไรนะคะ ไม่รู้ค่ะ ใส่ใส่ไปแค่นั้นแหละนะคะ อืม
เอ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
รสชาติแบบว่าจัดจ้านมากเลยนะทุกคนนะ ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ สีม่วงแบบนี้นะคะ ปกติก็กินแต่สีขาวเนาะ นี่มีผักมี กะหล่ำปีนะคะ อืม ตัว ข้าวเหนียวฟืนเนี่ย รสชาติดีมากเลย มีมีความแบบเค็มๆนิดนึงนะคะ มันกำลังดีนะคะ มันๆนะคะ อืม อร่อย
ให้ทำอะไร
อันนี้จะเป็นมื้อเย็นนะคะ ตอนนี้ประมาณ ขอดูแล้วแป๊บ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะคะ ห้าโมงครึ่ง อืม อืม อืม
แต่เมื่อกี้เราไม่เห็นไอ้มา ไม่ได้เห็นโอ้เมื่อกี้ไอ้มาไหม ไม่ได้มา
บรรยากาศตอนเย็นนะคะ
ตาเลยเมื่อกี้หนู อ๋ออันที่เมื่อก่อนพวกเรา
เอาไปยำก็อร่อยนะคะ
ตรงไหนอะ โอ้ เฮ้ย ที่ที่ที่บอกแล้วก็
อร่อยมาก เป็นน้ำแบบไทยใหญ่นะคะ ของคนไทยใหญ่อร่อย อืม ไปแล้วค่ะ
ไปซ้าย
ตรงนี้ตรงนี้ข้างล่างนี้ ข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยเดินนะสวย
<laughs> ข้างล่างเนี่ยลงข้างล่างนี่นี่ นี่ข้างล่างที่นี่ นี่ ดอกไม้อ่อนเลย อืม
ต้องต้องเสียตัว
ฮะ
ต้องเสียตัว